สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2568 อยู่วัดถ้ำสาริกานะครับ วัดถ้ำสาริกา อยู่ที่นครนายก ถ้ำที่หลวงปู่มั่นมาปฏิบัติสำเร็จธรรมที่นี่ ก่อนที่จะไปลพบุรีมาที่นี่ก่อน
คุกเขตข้างคัวเรนนิน จอบเงินเจรตาย จอบคิดลันออกไป เต่ามันตกสิ่ง ข่าวสารด้านหอ มาเห็นมายิน คู่ถึงมานั่งนิ่ง
นี่ไปโบสถ์ขวามือ ไปถ้ำไปทางนี้ นี่ถ้ำหลวงปู่มั่นไปทางนี้
มันได้ประจังอีเหขบวนบานยังเสียงยำคืน กะเปงีเต่าแกนสุภาพกันไปลูกบานคลื่น ร่วมแบงร่วมใจสาบสลันสันคนให้ร่มยังชื่นบาน
หับโอดหวานองค์มา ประธานีหิมอนยินมาน หุ่นไม้ตานมูดูกัน สุขไหมจากสวนชวนมาน
คนผ่านพักกันมาเล่นนานเปิดการที่เสียงยังยืนนาน
ชาวบ้านโน่นบนร่วมใจ
ประสาน
สองสะเก็ดแก้วน้อง
จุดแรกนี่เป็นอะไร ถ้ำอยู่ด้านบน อ๋อ ตรงนี้ก็มีถ้ำหน่อยนึง นี่ มีฤาษีอยู่นี่ รูปปั้นฤาษี องค์ฤาษี ถ้ำฤาษี แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่นี่ พระปู่ฤาษี เราจะต้องไหว้พระก่อน แล้วก็ไหว้พ่อปู่ฤาษี นี่ ถ้ำฤาษีนะ ถ้ำฤาษีนี่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้นี่ ปกคลุมอยู่ ปกคลุมหินอยู่ แต่ต้นไม้ตายไปแล้ว แต่รากยังอยู่นะ จุดนั่งพัก เริ่มหายใจดังนะครับ โอ้ นี่ ทางเดินชิดหน้าผาเลย โอ้ หน้าฝน หน้าฝนมีน้ำซึมลงมานะ น้ำซึมลงมาจากข้างบน
จากสวรรค์สร้างความเข้าใจ หลักคับตุรีห้องวันนี้ปีนิน ดึงเสนอข่าวสาร เรื่องราวไปตัวพ้องรายพัน ให้ปิดอ่านจังง่ายคานรู้ทัน
ถึงแล้วนี่
ร้องสร้างสวรรค์
นี่ มีเพิงนี่ เหมือนที่ลพบุรีนะ เป็นเพิงหินอย่างเงี้ยนะ
ถ้ำสิงโต
ถ้ำสิงโต แต่อันนั้นเขาประกอบเพิ่ม แต่จริงๆแล้วมีแค่แบบนี้
เอาแล้วท่านอยู่ตรงไหน
ก็นี่เนี่ยแถวนี้นี่ นี่ นี่
ที่มานะ
เออ เนี่ยท่านสำเร็จขั้นหนึ่งที่บรรลุที่นี่ขั้นหนึ่งแล้วก็ไปลพบุรีต่อ ไปสำเร็จขั้นสุดท้ายที่เชียงใหม่ ท่านธุดงค์จาก
โอ้แล้วเนี่ย
ที่แรกนะที่นครนายก แล้วก็ไปลพบุรีอีกสองถ้ำ ได้สามถ้ำ เขาพระงาม แล้วก็ถ้ำสิงโต แล้วก็ที่บ้านหมี่ ถ้ำมะขามครับ บ้านหมี่ชื่อถ้ำมะขาม แล้วก็ไปบรรลุขั้นสุดท้ายที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่ถ้ำดอกคำใช่ไหม ที่ตรงใกล้ๆหลวงปู่แหวนนะ อำเภอเดียวกันไหม เดี๋ยวยังไม่ได้สวดนะ เดี๋ยวขอถ่ายก่อน ถ้ำสาริกา นี่เป็นกุฏิพระ เดินถึงกันได้ อ๋อ ทางไปโบสถ์ ทางไปโบสถ์ ตำรวจ นี่เป็นกุฏิพระตรงนี้ นี่เป็นศาลา โอ้โห ตรงนี้เหมาะมากเลยนะ นี่ หลวงปู่มั่นนั่งวิปัสสนาตรงนี้เลยนะครับ จุดนี้เลย เหมาะมากเลย สมัยก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้เขามาจัด อันนี้เทปงเทปูนหมดแล้ว อันนี้คาถานมัสการบูชาหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ คนเขาท่องกันบ่อยๆ คือคาถานี้ครับ คาถาชนะมาร มันจะมาเรียกจิโนนาโถนี่นะครับ อ๋อ มีด้านในอีกนะ นี่ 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 ด้านหลังองค์หลวงปู่นี่ เข้าไปด้านในหน่อยนึง แล้วก็ตัน เข้าไปอีกหน่อย ข้างในนิดนึง หลังองค์หลวงปู่นี่นะ นี่ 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 โอ้โห ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆ เลย เหมาะเลยนะ นี่ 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 โอ้โห ภูเขาลูกนี้ที่ว่ามีประวัติ มีที่ว่ามีอะไร เฝ้าเขาเรียกอะไร เฝ้าภูเขาลูกนี้อยู่ พระกี่รูปกี่รูปมา ปฏิบัติที่นี่ก็มรณะหมดเลย สังเกตนะครับ ถ้ำที่หลวงปู่มั่นอยู่นะครับ ทุกถ้ำเลย จะมีต้นมะขามอยู่ ต้นมะขามอยู่หน้าถ้ำทุกถ้ำเลยนะ นี่ที่ลพบุรีก็มี ที่นครนายกก็มี มีต้นมะขามประจำอยู่หน้าถ้ำ ไม่รู้ว่าท่านปลูกหรือว่า ขึ้นเองไม่แน่ใจนะครับอันนี้ นี่ต้นนี้นี่ต้นนี้นี่ มะขาม ไอ้ต้นตรงนั้นใหญ่นั่นไม่ใช่ ต้นนี้ ต้นนี้ตายแล้วไม่รู้อะไร ต้นนี้ตายแล้ว โอ้โห นี่ โอ้เจ้าแม่กวนอิม นี่ต้นมะขามเนี่ย ต้นมะขามจะอยู่หน้าถ้ำที่หลวงปู่มั่นปฏิบัติธรรมนะครับ เก็บมีต้นมะขามอยู่ นี่องค์ตรงนี้เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิม นี่ครับ หินลูกนี้นะครับ นี่หินลูกนี้ที่หลวงปู่มั่น มีถ้ำตรงนั้น เป็นเพิงอยู่ ถ้ำน้อยๆอยู่ ถ้ำน้อยๆดีอย่างหนึ่งนะ มันไม่มีค้างคาว ถ้าถ้ำใหญ่ๆลึกๆมันเล่นมีค้างคาว โอ้นี่ต้นมะขามนี่ต้นนี้ใหญ่มากเลย ต้นมะขามนะนี่ โอ้ นี่ต้นมะขาม ใหญ่มาก อยู่ตรงถ้ำเลยนะนี่ด้านหลังถ้ำนี่ ถ้ำอยู่นี่ก้อนหินถ้ำอยู่นี่ มีต้นมะขามมีต้นนี้ใหญ่มาก ต้นนี้น่าจะสมัยหลวงปู่มั่นเลยนี่ 4-5 คนโอบเลย นี่ขึ้นโบสถ์ ตรงนี้เป็นกุฏิพระ โบสถ์อยู่ข้างบนโบสถ์อยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นวิหาร รูปปั้นใหญ่มากเลย ตรงนี้เป็นวิหารนะครับ
จากทิศตะวันก็ไปตะวันตกสิ้น ข่าวสารนั้นเฮามาให้ยินคู่กินมารังนิน
หลายองค์เลย องค์นี้ตอนเดินธุดงค์ ครับนี่ธุดงค์
ตลาดสดคัก
มันองค์ใหญ่สูง
สินค้าเลือลอยเนื้อชนงานเล็กในจังปีให้ขบวนกลองยาวเสียงดังขึ้น
อันนี้หอพระธาตุ นี่ หอพระธาตุครับ
คือนี่เข้าไก่สิพอกันไปในลุ่มหลังปลื้นร่วมแรงร่วมใจสานสวรรค์เสียงกวนให้วัน เย็นชื่นมา
อ๋อเต็มไปหมดเลย
ข้าคูดมันผักใหม่ราคาดีที่ลองยิงหวาน หนไม่ตานเดินดา
หินเสี่ยงทาย
ศพใหม่
หินเสี่ยงทายนี่ทำไง
เธอสวนทวนทาง ห่วงการพัฒนาแหล่งงานก็การได้สิ่งงานวัน
อ๋อยกหิน
ดาน ชาวการห้องรู้ร้องไว้ประสานส่องสูงเศรษฐกิจก้าวหน้า
ยกหิน หินเสี่ยงทาย
หำดวนหนหนข้าสร้างความสะดวกสบายไปมาโรงเรียนคงรังเปลือกกันดา โหอาจารย์เป่าใจใส่ศึกษารักสังเวลังมากมายเมื่อเขียวคุจีนานไป
วัดถ้ำสาริกาจะอยู่ตรง
พัฒนาบุรีให้เจริญก้าวรออยู่เมื่อนา
ทางไปน้ำตกสาริกานะครับ วัดจะถึงก่อน
น
จากแยกเข้ามาถึงวัดก่อน
ข่าวสารกาไปเทียบตอนนี้
แล้วน้ำตกสาริกาเข้าไปในนู้นอีกทีนึง
ฟ้า
โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ถามพระลืมไป เมื่อกี้เจอพระแล้วแต่ลืมถาม นี่ครับถ้ำ ไม่ได้เข้าครับเพราะว่าไม่ได้กุญแจมา เพราะลิงเยอะเขาต้องปิดใส่กุญแจไว้นี่ สังเกตนะครับถ้ำที่หลวงปู่มั่น ปฏิบัติธรรมนะครับ หน้าถ้ำจะต้องมี ต้นมะขามยักษ์อยู่นี่ เท่าที่ไปเจอมามีต้นมะขามทุกที่เลยเนี่ย สังเกตนะครับ ไม่รู้ว่าหลวงปู่มั่นปลูกไว้หรือว่ามันขึ้นเองผมก็ยังไม่แน่ใจ เนี่ย มีทุกที่เลย วัด ทุ่งสิงโต หมู่ 5 ตำบลเขาพะงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ 2459 วัดทุ่งสิงโตเป็นสถานที่หลวงปู่มั่น เล่นความเพียรบำเพ็ญ สมณธรรม ทำให้รู้เห็น ในชาติภพในการก่อน เตรียมน้ำขึ้นมา2 ขวดแล้ววันนี้ โอ้ต้นมะขาม นี่ ปากถ้ำนี่ ต้นมะขามใหญ่มากเลย โคนอยู่ข้างล่าง เห็นโคนอยู่ข้างล่าง ขึ้นมานี่ อันนี้น่าจะเกิน100 ปี เปิดไฟฉาย อ๋อเดิมมันมีแค่ผานี่ก้อนหินนี่ แต่ตรงนี้เขาสร้างเพิ่มขึ้นมานี่ ตรงนี้ครับตรงนี้สร้างเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เดิมมันมีแค่ชะง่อนนี้ นี่หลวงปู่มั่นมาปฏิบัติธรรมตรงนี้ครับ ตรงนี้ไปไหนเนี่ย อะไรนี่ สารีริกธาตุ อ๋อตรงนี้มีโพรงข้างบนนี่ ด้านหลังนี่มีโพรงข้างบน นี่ผมมันอยู่นี่ ใช่แล้ว ข้างบนเป็น พระบรมสารีริกธาตุครับ
นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
ชื่อถ้ำมะขามนะครับ
ประวัติถ้ำมะขาม อนุสรณ์สถานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อครั้งหลวงปู่ได้มาบำเพ็ญธรรมณถ้ำมะขามแห่งนี้ ตั้งอยู่เชิงเขาวัดเขาสนามแจง ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2450 ถึงปีพุทธศักราช 2453 หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้มาจาริกทางลพบุรี ได้พำนักปฏิบัติธรรมที่ถ้ำวัดเขาพระงาม และถ้ำสิงโต ในตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี หลังจากนั้นได้เดินทางวิเวกตามป่าเขาในจังหวัดลพบุรี ทั้งที่มีบันทึกและไม่มีบันทึก ถ้ำมะขามแห่งนี้หลวงปู่มั่นเคยมาบำเพ็ญธรรม จากคำบอกเล่าของชาวบ้านแถวนี้ โดยมีพ่อเฒ่าอินกนกเงินเล่าไว้ครั้งนั้น หลวงปู่มั่นได้มาพำนักที่ถ้ำมะขามแห่งนี้ โดยไม่มีใครรู้จักว่าท่านเป็นใครมาจากไหน เห็นสีจีวรออกแดงเข้มมากกว่าพระทั่วไป จึงเรียกท่านว่า หลวงพ่อแดงตามสีของจีวร เมื่อวันหนึ่งพ่อเฒ่าอิน ได้นำอาหารมาถวาย ขณะที่ตักอาหารใส่บาตรอยู่นั้น ได้มีมดเป็นจำนวนมากไต่ขึ้นมาบนฝาบาตรของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นจึงพูดกับมดว่า มดเอ๋ย จะรีบมาทำไม พระยังไม่ได้ฉันเลย ถ้าฉันเสร็จเดี๋ยวข้าจะแบ่งให้เอง พอท่านกล่าวจบ มดก็พากันเดินออกไปอย่างเป็นระเบียบ พ่อเฒ่าอินเห็นเป็นที่น่าอัศจรรย์จึงถวายตัวเป็นศิษย์ ท่านจึงสอนภาวนาพุทโธ และให้เลิกเหล้า แล้วหันมาปฏิบัติธรรมถือศีล มีพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่ง พ่อเฒ่าอินได้ภาวนากับหลวงปู่มั่น จนเกิดนิมิตโอภาสแสงสว่างมีจิตสงบเป็นสมาธิ หลังจากหลวงปู่มั่นได้จาริกจากถ้ำนี้ไปแล้ว พ่อเฒ่าอินได้มาเป็นมัคคนายกวัดเขาวงกตที่อยู่ใกล้กันนี้ อยู่กับหลวงพ่อเภาพุทธสโล และยังหาโอกาสเดินทางไปกราบหลวงปู่มั่นที่บ้านหนองผือจังหวัดสกลนคร อีกทั้งพ่อเฒ่าอินแนะนำให้หลวงพ่อชาสุภัตโตเมื่อคราวที่ หลวงพ่อชาได้มาจำพรรษาที่วัดเขาวงกต ให้เดินทางไปฝากเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นโดยได้เขียนแผนที่และฝากจดหมายไปด้วย ซึ่งต่อมาหลวงพ่อชาสุภัตโต ได้เป็นผู้ก่อตั้งวัดหนองป่าพง ถ้ำมะขามแห่งนี้จึงเป็นปฐมเหตุให้หลวงปู่มั่นได้ศิษย์เป็นฆราวาสผู้หนึ่ง คือพ่อเฒ่าอินนั่นเองและเป็นสาเหตุให้หลวงพ่อชาได้ไปกราบเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น จึงได้จาริกอนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นสถานที่บำเพ็ญธรรมอีกแห่งหนึ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นบูรพาจารย์ของพระกรรมฐานทั้งหลาย บันทึกวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 พระธนงกิติปัญโยเจ้าอาวาสวัดเขาสนามแจง
มาแล้ว มาแล้วลิงเต็มเลยเหมือนต้นมะขามนี่ มีเณรหนึ่งรูป
เด็กๆเก็บรองเท้าไว้ให้เดี๋ยวเวลา
เต็มเลย หลวงพ่อมาเพิ่ม